เคยสงสัยกันไหมคะว่าถ้าอยากจะเสริมแคลเซียมจากอาหารในชีวิตประจำวันจำเป็นจะต้องทานแต่นมจริงๆหรือเปล่า เพราะบางคนเนี่ยทานนมแล้วก็มีอาการท้องเสีย บางคนก็ไม่ชอบทานนม บางคนทานนมแล้วก็สิวขึ้น ไม่อยากจะกินนมเลยค่ะหมอ แล้วเราจะกินอะไรแทนได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ รอฟังกันเลย สวัสดีค่ะ หมอเมย์ May I Health You นะคะ Channel ที่จะพาทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและศาสตร์ชะลอวัยในภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อให้เราทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ จากในคลิปที่ผ่านมานะคะ เราคุยกันไปแล้วนะว่าการเสริมแคลเซียมมั่วๆ การเสริมแคลเซียมมากเกินไปนั้น อาจให้โทษมากกว่าให้ประโยชน์กับร่างกายค่ะ เพราะการเสริมแคลเซียมเข้าไปนั้นเพียงอย่างเดียวนะ ก็จะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกเหมือนกับที่เราเคยคิดเลยค่ะ เพราะการจะทำให้กระดูกเราแข็งแรงนั้น ต้องอาศัยทั้งกรดอะมิโน อาศัยโปรตีน รวมถึงอาศัยวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆอีกเยอะแยะเลย เราถึงจะมีกระดูกที่แข็งแรงได้ ดังนั้นการเอาแต่รับประทานแคลเซียมอัดเม็ดเสริมเข้าไปเรื่อยๆ จึงไม่ได้ช่วยให้เกิดกระดูกแข็งแรงขึ้นแต่อย่างใดเลยค่ะ แต่อันตรายกว่านั้นค่ะ คือการเสริมแคลเซียมในปริมาณมากเกินไปค่ะ อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มโอกาสการเป็นสโตรก รวมไปถึงการเกิดโรคเสื่อมต่างๆตามมาค่ะ เช่นโรคสมองเสื่อม ไม่ว่าจะเป็นโรคพาร์กินสัน หรือโรคอัลไซเมอร์ที่เราคุ้นเคยกันดีก็ตาม ดังนั้นตัวหมอเองจึงไม่ได้แนะนำให้รับประทานแคลเซียมอัดเม็ดเสริม แต่อยากจะให้ทานอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียมในชีวิตประจำวันแทนค่ะ เพราะแคลเซียมนั้นก็ยังถือเป็นแร่ธาตุที่มีความจำเป็นและมีประโยชน์กับร่างกายเราอย่างมากเลยค่ะ โดยหน้าที่หลักๆของแคลเซียมนั้นทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ หน้าที่แรกเลยนะ เขาเป็นองค์ประกอบหลักของกระดูกและฟันค่ะ เขาช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับกระดูกและฟันของเราได้ โดยที่เขาเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักที่อยู่ในนั้นเลย หน้าที่ถัดไปนะคะสำคัญไม่แพ้กัน เขาช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเกิดการหดตัวคลายตัวทำงานได้อย่างเป็นปกติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อแขนของเรา หรือแม้กระทั่งที่กล้ามเนื้อหัวใจก็ตาม แคลเซียมจึงมีความสำคัญมากค่ะ และหน้าที่ที่3นะคะ นอกจากนั้นเขายังช่วยในการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ให้เอนไซม์เหล่านั้นสามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติค่ะ แคลเซียมนั้นจึงเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญกับร่างกายเรามาก ดังนั้นมีมากเกินไปก็ไม่ดี จะขาดก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะเขามีหน้าที่สำคัญตั้งขนาดนี้ เราจึงควรรับประทานแคลเซียมจากอาหารในชีวิตประจำวันค่ะ โดยในผู้ใหญ่นะคะ อายุประมาณ 19-50 ปี หมอก็จะแนะนำให้รับประทานแคลเซียมอยู่ที่ประมาณ 800 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ โดยเน้นเสริมจากอาหารเป็นหลักค่ะ แล้วค่อยไปมองหาเรื่องของอาหารเสริมต่างๆเข้ามาอีกทีนึง การเสริมแคลเซียมมากเกินไปอย่างที่บอกค่ะ เป็นอันตรายได้นะ อันนี้ต้องระวังเลย หลายๆคนก็จะเริ่มสงสัยแล้วค่ะ แล้วหมอจะให้เราเสริมแคลเซียมจากอาหารเนี่ย มันมีอย่างอื่นนอกจากนมไหมคะหมอไม่อยากจะกินนม จะให้หนูนั่งกินนมเป็นลิตรๆเนี่ยก็คงไม่ไหวเหมือนกัน กินแค่แก้วเดียวก็ท้องเสียแล้ว เรามีทางออกค่ะ มีอาหารอีกหลายอย่างเลยค่ะ ที่มีแคลเซียมในปริมาณที่สูง แต่อันเนี้ยต้องกาดอกจันไว้นิดนึงนะ แคลเซียมถ้าจะให้พูดเป็นแร่ธาตุที่เรื่องมากนิดนึงค่ะ เพราะต่อให้อาหารเหล่านั้นเนี่ยเขามีแคลเซียมในปริมาณที่สูง แต่ก็จะมีบางตัวค่ะ มีเยอะแต่ดูดซึมยาก นี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เราจะต้องดูค่าที่เรียกว่า bioavailability หรือเราจะเรียกย่อเขาว่า BV ค่ะ ค่านี้เนี่ยจะแสดงถึงความสามารถในการดูดซึมของสารของยา หรือของอาหารชนิดนั้นๆเนี่ยเข้าไปสู่ในร่างกายของเราค่ะ ค่า bioavailability หรือค่า BV นั้นก็หมายถึงอัตราในการดูดซึมตัวยา หรือดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ ดังนั้นแปลว่าถ้าเรามีปริมาณแคลเซียมในอาหารนั้นเยอะ แต่มีค่า BV ต่ำ นั่นก็แปลว่าเราอาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากแคลเซียมที่อยู่ในอาหารนั้นได้อย่างเต็มที่ค่ะ โดยค่านี้เขาจะแสดงออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงก็แปลว่าเขาดูดซึมได้ดีค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอาหารชนิดไหนบ้างนะคะ ที่มีแคลเซียมในปริมาณสูง และมีค่า BV ที่สูงด้วยค่ะ เรามาดูกันเลย อาหารกลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีค่า BV เนี่ยมากกว่า 40% เลยค่ะ แปลว่าเขาดูดซึมดีมากเลยนะ กลุ่มนี้ส่วนมากจะเป็นผักใบเขียวต่างๆค่ะ ผักเคล บรอกโคลี รวมถึงกะหล่ำปลี พวกนี้มีแคลเซียมสูงและดูดซึมได้ดีด้วยค่ะ อันดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของอาหารที่มีค่า BV อยู่ที่ประมาณ 20-30% ค่ะ ก็จัดว่าดูดซึมได้ดีเหมือนกัน อันแรกที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว คือนมและผลิตภัณฑ์จากนมค่ะ ผลิตภัณฑ์จากนมนั้นเนี่ยรวมได้ถึงพวกโยเกิร์ตหรือพวกชีส ก็สามารถได้รับแคลเซียมสูงได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนมแล้วนะคะ ยังมีสิ่งที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองก็ตาม ก็มีแคลเซียมในปริมาณสูงเช่นกัน นอกจากนั้นถ้าเป็นในกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะปลาแซลมอนค่ะ ของชอบของคนหลายๆคน นอกจากวิตามินดีสูงแล้วยังมีแคลเซียมสูงอีกด้วย ครบวงจรบำรุงกระดูกเลยนะไอ้เจ้าแซลมอนเนี่ย นอกจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มของถั่วค่ะ เช่นถั่วแอลมอนด์ก็จะมีแคลเซียมในปริมาณที่สูงเช่นกัน ดังนั้นแล้วนะคะ การจะมองหาอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียม เรามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนม หรือผลิตภัณฑ์จากนมเท่านั้นนะคะ ลองหาอาหารเหล่านี้เสริมในมื้ออาหารในชีวิตประจำวันดูนะคะ เพื่อให้เราได้ปริมาณแคลเซียมในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้นค่ะ ให้ถึงประมาณ 800 มิลลิกรัมต่อวันจัดว่าดีเลยแต่สำหรับใครบางคนนะคะที่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับแคลเซียมเพิ่มมากขึ้นนะคะ เช่นในคนที่กำลังตั้งครรภ์หรือคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตร คนเหล่านี้จำเป็นจะต้องได้รับแคลเซียมเยอะขึ้น จะต้องปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอเนี่ยก็จะจ่ายเป็นอาหารเสริมแคลเซียมมาให้ในเฉพาะแต่ละบุคคลค่ะ อันนี้ก็จำเป็นต้องกินนะคะ แต่ก็จะทานตอนที่เรากำลังตั้งครรภ์อยู่หรือกำลังให้นมบุตรอยู่แล้วพอเราสิ้นภาวะตรงนั้นไปแล้วนะคะ เราถึงจะเริ่มหยุดยาแคลเซียม แล้วก็หันมาทานอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียมค่ะ เราจะได้มีสุขภาพแข็งแรง บำรุงกระดูกด้วย แข็งแรงด้วย ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงโรคเสื่อมที่เกิดจากการทานแคลเซียมเกินขนาดได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปค่ะ